อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชดพุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คุณคำนึงเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนนี่มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คนในหมู่บ้านเนี่ยยึดอาชีพขอทานเกือบทั้งหมู่บ้าน พวกเขาจะเหมารถกันเป็นหมู่คณะเข้าไปขอทานในกรุงเทพ ทำกันเป็นล่ำเป็นสันมีเงินมีทองไปปลูกบ้านปลูกช่องกันเป็นทิวแถว แรกๆก็ทำกันไม่กี่คนพอไปไปมามาเพื่อนบ้านเห็นว่ามีรายได้ดีก็เลยเอาอย่างบ้าง ทีนี้ก็เลยเกิดการเลียนแบบทำกันเกือบค่อนหมู่บ้าน จากขอทานธรรมดาธรรมดาก็พัฒนามาห่มจีวรแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ บ้างก็มาเดินธุดงค์ออกบิณฑบาตเรี่ยไรรับบริจาคกันในกรุงเทพ บ้างก็ตั้งหลักปักกลดในพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ทั้งในพื้นที่เรือกสวนของชาวบ้านทั้งในกรุงเทพและชานเมือง คนพวกนี้เขาทำเป็นอาชีพที่สองรองจากการทำไร่ทำนา บางคนก็ทำอย่างเดียวเลยโดยยึดเป็นอาชีพหลัก เพราะเห็นว่ารายได้งดงาม ถ้าไม่ลืมท่านคงจำข่าวนี้ได้นั่นก็คือข่าวรถปิกอัพชนประสานงากับรถสิบแปดล้อ รถปิกอัพนี่ตายยกคันรวมห้าศพ ที่น่าเศร้าก็คือนอกจากคนขับอีกสี่ศพก็คือพระสงฆ์ ทั้งสี่รูปนอนตายหรือว่ามรณภาพในลักษณะอาการต่างๆคือทั้งคอหักแขนขาหักบาดแผลฉีกขาดเวอะหวะ เป็นที่น่าสะเทือนอกสะเทือนใจชาวพุทธยิ่งนัก เมื่อตรวจสอบตามใบสุทธิแล้วเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อให้ญาติมารับศพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างอำเภอวังน้อยกับจังหวัดสระบุรีครับ ทีนี้พอญาติมาถึงจึงได้ทราบว่าทั้งสี่ศพเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน แถมเป็นญาติห่างๆกันอีกด้วย ทั้งหมดนั้นเป็นพระปลอมครับ คือพวกท่านทั้งหมดนี่แต่งกายเลียนแบบสงฆ์ตรวจดูในย่ามก็พบเงินสด สี่พัน ห้าพัน บางคนมีเป็นหมื่น พอรู้ว่าเป็นพระปลอมเท่านั้นแหละญาติโยมที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ก็อยู่ร้อง แล้วก็นิ่งอึ้งกันเป็นทิวแถวไม่ใช่ว่าจะโกรธเกลียดหรือว่าสมน้ำหน้าพระที่ตายหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขารู้สึกอเนจอนาถใจ กับคนพวกที่ฉวยโอกาสทำอะไรพิลึกพิลึกกับความศรัทธาที่คนมีต่อศาสนาได้ส่วนว่าพวกเขานี่เป็นคนอำเภอไหนจังหวัดไหนนี่ผมไม่กล่าวซ้ำนะครับ เพราะว่ายังมีคนอีกมากในพื้นที่ซึ่งเขาไม่ได้ทำแบบนั้น แล้วก็ไม่ภูมิใจที่จะกล่าวถึงคนแบบนั้นนักหรอกเผลอๆเขาก็ไม่อยากบอกว่าอยู่จังหวัดเดียวกับเขาด้วยซ้ำผิดกับคนทำดีอยู่จังหวัดเดียวกันแม้ว่าจะห่างคนละอำเภอ ก็ยังภูมิใจอดไม่ได้ที่จะพูดถึง อย่าว่าแต่ในเมืองไทยเลยครับแม้อยู่ต่างประเทศก็ยังหาเหตุผลไปยกย่อง คนดีเขาก็ชมกันไม่ยั้งยิ่งถ้าดังด้วยก็ชมกันไม่หยุดปากเลย อย่างน้อยๆก็ขอให้เขามีสายเลือดไทยเขาจะเป็นใครก็ไม่ว่า ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องของลุงบุญมีครับลุงบุญมีแกตายแล้วฟื้น ท่านอาจจะแปลกใจนะครับอ้าวเอ๊ะเล่าเรื่องพระอยู่ดีๆมาเล่าเรื่องลุงบุญมีตายแล้วฟื้นซะแล้วมันเกี่ยวกันยังไงลุงบุญมีในพื้นเพแกเป็นคนอีสานครับ มาลงหลักปักฐานอยู่กินกับป้าอ้อมลูกสาวชาวสวนจังหวัดนนทบุรี ลุงบุญมีแกก็เลยต้องยึดอาชีพชาวสวนปลูกผักผลไม้ อยู่บนที่ดินอันเป็นมรดกของป้าอ้อม พืชที่ปลูกก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาล ส่วนที่พยุงฐานะให้อยู่ได้ก็คือทุเรียน ลุงบุญมีนี่แกเป็นคนใจบุญทำบุญทำทานใส่บาตรทุกเช้า แกตั้งแผงขายผลไม้อยู่ริมถนนหน้าสวนของแกแหละ ทุกวันแกก็จะมานั่งเฝ้าแผงขายทุเรียนตามคำสั่งของป้าอ้อม ก็จะมีบางวันพอเลิกขายแล้วกลับบ้านไปก็จะมีปากมีเสียงกับป้าอ้อมบ้างประปราย ก็เพราะว่าขายไม่ได้ตามเป้าที่ป้าอ้อมแกกำหนด เพราะว่าทุเรียนป้าอ้อมแกชั่งมาทุกลูกแต่ว่าลุงบุญมีจะลดให้ลูกค้าบ้างห้าบาทสิบบาทตามนิสัยแกแกเป็นคนขี้สงสารคน มีอยู่วันหนึ่งที่ทะเลาะกันหนักถึงขนาดแยกห้องกันนอนไปตั้งสามสี่คืน เหตุก็เพราะขายทุเรียนนี่แหละ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะลุงบุญมีไปลดให้ลูกค้าห้าบาทสิบบาทเหมือนอย่างเคย แต่แกเล่นยกให้เขาไปทั้งลูกเลยโดยไม่คิดสักบาท เถียงกันทุกครั้งว่าหนักแล้วก็ยังสู้ครั้งนี้ไม่ได้ เพราะว่าคนที่แกให้ทุเรียนไปเนี่ยดันเป็นผู้หญิงซะอีก ลุงตาลคนสนิทของลุงบุญมีเคยถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงให้ทุเรียนเขาไปทั้งลูก จนผัวเมียต้องมาทะเลาะกันซะรุนแรง ลุงบุญมีแกเล่าว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งเดินตามกันมา พอจะผ่านหน้าแผงทุเรียนฝ่ายเมียก็หยุดกระทันหัน จนผัวที่ตามมาต้องเบรกตัวโกง ลุงบุญมีเล่าว่าเธอจ้องมายังกองทุเรียนอย่างตาเป็นมัน แล้วเธอก็หันไปสบตากับผัวฝ่ายผัวก็ก้มหน้าพร้อมกับเอามือดันหลังเธอเบาๆ เป็นเชิงเตือนว่าให้เดินต่อ ลุงมีเล่าว่ายังจำสีหน้าฝ่ายเมียเขาได้ดี เธอก้าวออกไปด้วยสายตาที่ละห้อยทีเดียว ลุงบุญมีก็เลยเรียกทั้งคู่กลับมาสองผัวเมียก็เดินเข้ามาได้ท่วงท่าที่กลัวกลัวเกรงเกรง ลุงบุญมีถามว่าไม่มีสตังค์เหรอ สองผัวเมียก็หันมองหน้ากันแล้วก็หันกลับมาพยักหน้าช้าๆลุงบุญมีก็เอาทุเรียนลูกใหญ่พอสมควรส่งให้ผู้เป็นผัว ทั้งสองก็ยกมือไหว้ปลกปลกปากก็พร่ำคำว่าขอบคุณขอบคุณ ลุงตาลบอกว่าพอได้ฟังอย่างนั้นแกก็เลยอดขำไม่ได้ ก็เลยแกล้งกระเซ้าลุงบุญมีไปว่าโถ่ไอ้มี มึงแจกทุเรียนวันละลูกอย่างนี้ไม่ต้องแยกห้องกับยายอ้อมไปตลอดเหรอ กะอีแค่สองผัวเมียมาเล่นละครชีวิตให้ดู ลุงบุญมีบอกว่าละครหรือไม่นะแกไม่รู้หรอกแต่ที่แกรู้ก็คือไม่ใช่ผัวเมียแค่สองคน เพราะว่ามีอีกคนที่อยู่ในท้องอ่ะนะ ลุงตาลบอกว่าเมื่อฟังอย่างนั้นก็เลยไม่รู้จะแซวอะไรต่อ ลุงบุญมีแกเคยสลบสลายอยู่ในโรงพยาบาลสี่คืนห้าวันเต็มๆเพราะว่าตกต้นทุเรียนอยู่ๆวันหนึ่งหัวใจหยุดเต้นไปเกือบสิบชั่วโมง แต่ชีพจรก็ยังเต้นอยู่อ่อนๆสรุปสุดท้ายแกก็ได้ถูกส่งตัวกลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติ ทีนี้ขอวกกลับไปเรื่องพระที่เกิดการชนกันที่วังน้อย พระสี่รูปนั้นเคยผ่านแผงขายทุเรียนลุงบุญมี จนลุงบุญมีนี่นิมนต์ไปพักปักกลดอยู่ในสวนของแกเป็นเดือน หลังจากที่ออกมาเป็นเวลาเกือบปีก่อนที่จะอยู่ในรถปิกอัพที่ไปชนสิบแปดล้อ พระสี่รูปขึ้นหน้าหนึ่งในลุงบุญมีถึงได้จำได้ว่าท่านเคยไปอยู่ในสวนของแก ลุงตาลบอกว่าเคยถามลุงบุญมีว่าในช่วงที่หยุดหายใจไปเกือบสิบชั่วโมงนะไปเห็นอะไรมาบ้าง ลุงบุญมีบอกว่าอย่าไปเล่าให้ใครต่อใครเขาฟังส่งเดชเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูบ้า ลุงบุญมีบอกว่าแกไปเจอพระ ก็พระสี่รูปที่รถชนนั่นแหละเพราะว่าเจ้าเหตุรถชนเนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนที่แกจะเข้าโรงพยาบาลหลายปี แกบอกว่ามีคนตัวใหญ่ถือหอกอ่าที่อาสาพาแกส่งกลับเนี่ย ก่อนจะส่งกลับก็พาแกเที่ยวชมที่ต่างๆแล้วก็บอกว่าพอมีเวลา ลุงบุญมีก็บอกว่าเห็นพระหลายองค์เดินบิณฑบาตจีวรที่ห่มนั้นมีไฟลุกท่วม ส่วนบาตรที่อุ้มก็เหมือนกัน มีควันลอยกรุ่นเหมือนกับอุ้มลูกไฟร้อนๆเห็นพระแต่ละองค์ดิ้นทุรนทุรายร้อนรนด้วยความทรมาน แต่ก็ไม่เห็นมีใครจะสามารถสลัดจีวรหรือว่าบาตรออกจากตัวไปได้ เมื่อถามว่าแกได้ทักทายพระรูปนั้นหรือเปล่าแกก็บอกว่าทัก แต่ว่าพระสี่รูปนั้นไม่ตอบแค่หยุดมอง เพราะว่ามีผู้ชายตัวใหญ่เดินคุมคอยเอาโซ่เผาไฟแดงๆเฆี่ยนตีบอกให้เดินไปเรื่อยๆลุงบุญมีบอกว่าไปเห็นคนที่นั่น รู้จักกันหลายคน มีอยู่คนหนึ่งที่ตอนก่อนตายแกสั่งให้ญาติเอาขวานใส่โลงไปด้วยได้บอกกูจะไปโค่นต้นงิ้ว แต่ที่เห็นน่ะถูกบังคับเฆี่ยนตีโดยให้แบกเชือกลากขวานไปเป็นร้อยเล่มพันเล่มทีเดียว พอไปอีกมุมหนึ่งก็เห็นคนรู้จักนั่งอาราธนาศีลอยู่ในศาลาพาญาติโยมสวดมนต์ จำได้ว่าคนคนนั้นคือลุงชาลีก่อนตายแกเป็นมัคคนายก อยู่บ้านเดิมของลุงบุญมีที่อุบลชาวบ้านเขาเรียกแกว่าลุงชาลีอ่าง คำว่าอ่างนี่เป็นฉายาที่ชาวบ้านมอบให้ในเชิงเปรียบเทียบหยอกล้อ ว่ามีท้องหรือว่าพุงใหญ่เหมือนกับชามข้าวหรือว่าอ่าง ลุงชาลีและพวกกราบพระเสร็จก็ช่วยกันยกสำรับที่พระฉันเสร็จมากินต่อเสร็จแล้วลุงชาลีก็เรียกลุงบุญมีให้นั่งลงกินข้าวด้วย แต่ว่าชายร่างใหญ่ที่คุมลุงบุญมีไปบอกนั่งไม่ได้ต้องไปกินของของลุงบุญมีที่จัดไว้ต่างหากอีกที่หนึ่งที่ถัดไป ลุงบุญมีก็เห็นอาหารหลายอย่างถามคนคุมว่ากินได้เหรอคนคุมเขาบอกว่ากินได้ เพราะว่าเป็นของที่แกเคยใส่บาตรมาแล้วทั้งนั้น ลุงบุญมีบอกว่ามีหลายอย่างที่จำไม่ได้ว่าใส่บาตรไปเมื่อไหร่แต่ก็ได้กินจนอิ่ม โดยก่อนกลับท่านผู้คุมก็บอกลุงบุญมีว่ากลับไปแล้วทำบุญใส่บาตรเยอะๆนี่จะได้กลับมากิน ลุงบุญมีถามท่านผู้คุมว่าทำไมอาหารที่ผมใส่บาตรให้พระปลอมนะผมถึงได้กินด้วย ท่านก็บอกว่าจิตอันเป็นกุศลให้ด้วยความเต็มใจบริสุทธิ์ใจผู้ให้ย่อมได้กุศลไม่ว่าผู้รับจะเป็นพระจริงหรือว่าพระปลอมหรือแม้กระทั่งหมูหมากาไก่มดหรือแมลง ท่านผู้ฟังวิวัฒนาการในโลกเรานี้นับวันจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ แต่กระนั้นก็ไม่ทำให้จิตใจของมนุษย์สูงขึ้นตาม แต่กลับทำให้จิตใจของมนุษย์เสื่อมทรามลงสู่ที่ต่ำเห็นผิดเป็นชอบบางทีก็ทำในสิ่งที่ขัดกับศาสนา โดยเฉพาะเรื่องของเงินเนี่ย เงินนี่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนธรรมดาได้ เสร็จแล้วเงินยังเปลี่ยนชีวิตของพระก็ได้ อย่างเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากครับ มีวัดแห่งหนึ่ง วัดนี้สร้างในสมัยไหนก็ไม่รู้แต่ว่า ปู่ย่าตาทวดหรือคนรุ่นเก่าเขาเล่าว่าตั้งแต่ท่านเกิดมาก็เห็นวัดนี้สร้างขึ้นมาก่อนแล้ว ที่วัดนี้มีเจ้าอาวาสปกครองเรื่อยมาเหมือนกับวัดอื่นๆ จนกระทั่งถึงพระอธิการอาจเป็นเจ้าอาวาส เมื่อท่านเข้ามารับตำแหน่งเจ้าวาดใหม่ๆท่านก็ทำตัวสมถะ ชาวบ้านก็มีความยินดีที่จะได้เห็นวัดมีความเจริญเท่าเทียมกับวัดอื่นๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือชาวเหนือน่ะเป็นคนโอบอ้อมอารี ถึงหน้าเทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่าชาวบ้านเขาต่างก็มาร่วมทำบุญ ใครมีทรัพย์น้อยก็เอากำลังกายมาทำบุญ หมายความว่า ถ้าวัดรกรั้วพังชาวบ้านก็จะมาช่วยกันถากถางช่วยกันซ่อมแซม เพื่อให้วัดอยู่ในสภาพที่ดี เงินทองที่ชาวบ้านร่วมกันทำบุญ พระอาจเนี่ยท่านจะเป็นผู้เก็บไว้ เมื่อเงินทองที่พระอาจเก็บไว้มากขึ้นมากขึ้นก็ทำให้กิเลสตัณหาของพระอาจมากขึ้นตามลำดับ แทนที่ท่านจะนำเงินไปทนุบำรุงวัดท่านกลับนำเงินที่ชาวบ้านบริจาคมาปรนเปรอตัวเองแล้วก็ญาติ นานวันเข้าญาติโยมก็เริ่มเอะใจที่วัดไม่มีอะไรคืบหน้า แทนที่พระอาจจะคิดได้กลับพาตัวเองลงสู่อเวจี กล่าวคือต่อมาเมื่อพระอาจได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาทำบุญที่วัด เริ่มแรกก็จากสายตาที่ส่งให้กัน นานวันเข้าก็กลายเป็นฉันชู้สาว ตกดึกๆเมื่อเห็นว่าปลอดคนดีแล้วก็ย่องออกจากวัดโดยเอาผ้าโพกหัวแต่งกายแบบชาวบ้านธรรมดาเพื่อไปหาผู้หญิงคนนั้น พระอาจอาจจะลืมไปว่าความลับนั้นไม่มีในโลกถึงวันนี้จะไม่มีใครรู้ ต่อไปคนเขาก็จะต้องรู้ เสร็จแล้ววันหนึ่งความลับก็แตกเมื่อลูกศิษย์วัดสองคน ไปเที่ยวในหมู่บ้านเสร็จแล้วกลับมา กลับมาก็กำลังเดินเข้าวัดพลันสายตาก็เหลือบไปเห็นพระอาจซึ่งแต่งกายแบบชาวบ้าน เอาผ้าโพกศีรษะกำลังย่องลงจากกุฏิ ที่แรกศิษย์วัดทั้งสองคนก็คิดว่าเป็นขโมยเข้ามาลักของในวัด ก็เลยซุ่มดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆเพื่อจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร ฝ่ายพระอาจารย์อาจก็เดินผ่านที่เด็กวัดซุ่มอยู่โดยหารู้ไม่ว่าตกเป็นเป้าสายตาแก่ศิษย์วัดทั้งสองคนแล้ว ศิษย์วัดทั้งสองเมื่อเห็น ผู้ที่ผ่านหน้าตัวเองเป็นใครก็อุทานเบาๆว่าครูบา ครูบาในที่นี้เป็นภาษาเหนือหมายถึงเจ้าวัด วันรุ่งขึ้นศิษย์วัดก็นำเรื่องไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง ชาวบ้านซึ่งระแวงพระอาจอยู่แล้วก็จับตาดูพระอาจว่าจะให้ความสนิทสนมกับผู้หญิงคนไหน เวลามาใส่บาตรที่วัดโดยให้ศิษย์วัดจับตาดู จนแน่ใจว่าพระอาจนี่ชอบกับผู้หญิงคนไหน จากนั้นข่าวนี้ก็ลือกันให้สัตว์ทั้งตำบลจากปากต่อปากเหมือนกับไฟลามทุ่ง จนกระทั่งคืนหนึ่งพระอาจก็ทำการศึกด้วยตนเอง แล้วหายไปกับหญิงสาวคนนั้นโดยเอาเงินแล้วก็พระต่างๆพระเครื่องและของมีค่า ซึ่งเป็นสมบัติของวัดหายไปด้วย จากนั้นเรื่องราวต่างๆของพระอาจก็เงียบไป จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก ข่าวของพระอาจก็มีมาอีก เมื่อญาติพี่น้องของพระอาจได้เหมารถไปเยี่ยมพระอาจที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ชาวบ้านทราบว่าพระอาจเป็นอัมพาตแล้วก็มีโรคแทรกซ้อน ชาวบ้านที่ไปด้วยเล่าว่าทุกครั้งที่พระอาจหลับตาลง จะเห็นพญามัจจุราชมายืนอยู่ เพราะว่าแกเพ้อบอกอย่ากลัวแล้วอย่าเอาข้าไปเลยอย่าเอาข้าไปเลยทำให้ชาวบ้านที่ไปด้วยก็รู้สึกสงสารเวทนา และแล้ววาระสุดท้ายของพระอาจก็มาถึง ขณะนั้นเป็นเวลาสามทุ่มเศษ ขณะที่ทุกคนกำลังจะนอนก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงพระอาจร้องออกมาดังๆโอ้ยร้อนเหลือเกินอย่าทำข้าข้ากลัวแล้ว อาการเพ้อของพระอาจเป็นอยู่อย่างนี้นะ ญาติโยมก็คิดว่าแกคงจะทรมานน่าดูถ้าดิ้นได้แกคงดิ้นทุรนทุราย ทางญาติพี่น้องก็รีบเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตามตัว แต่ก็ไม่เป็นผลอะไรจนกระทั่งแกได้ร้องโอยออกมาดังๆแล้วตาแกก็ค้างเหลือกถลนจากนั้นวิญญาณก็ออกจากร่าง สุดที่ใครๆจะช่วยได้ แต่ก่อนที่พระอาจจะเข้ามาอยู่โรงพยาบาล ได้เขียนจดหมายมอบร่างกายให้กับโรงพยาบาลมหาราชชรอยคงจะรู้ว่าตัวเองคงไม่รอดแน่เพราะว่าเคยทำบาปกรรมมากถึงขั้นปาราชิก นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องเวรเรื่องกรรมที่จะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับ อ่าเป็นเรื่องที่ทำกับบุพการี ที่หมู่บ้านที่คุณสมควรอยู่เนี่ย มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ประกอบอาชีพในทางค้าขายมีฐานะค่อนข้างดีมีอันจะกินครอบครัวหนึ่งทีเดียว สองสามีภรรยาคู่นี้มีนิสัยใจคอคล้ายคลึงกันมาก เรียกกันว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่เหมาะสมกันที่สุด คือสามีเป็นคนปากร้าย ใจร้อนหัวร้อนชอบคุยโม้โอ้อวด ถึงความร่ำรวยของตัวส่วนภรรยาก็เช่นกันชอบคุยชอบแต่งตัวอวดชาวบ้านแถมพูดจาดูหมิ่นนินทาพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เคียงอยู่เป็นประจำสองสามีภรรยาที่ว่านี้สามีชื่อนายคำปัน ส่วนนางภรรยาชื่อนางจำปา ตัวนายคำปันเนี่ยเป็นพ่อค้าวัวเนื้อโดยจะหาซื้อตามหมู่บ้านใกล้เคียงไปขายส่งยังตัวอำเภอแล้วก็จังหวัดที่โรงฆ่าสัตว์อีกต่อหนึ่ง ส่วนนางจำปาผู้ภรรยาก็มีอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่กับบ้าน นายคำปันมีรถบรรทุกหกล้อเป็นของตัวเองสำหรับเอาไว้บรรทุกวัวไปขาย การซื้อวัวของนายคำปันนี่ไม่มีเว้นวันพระวันโกนกับใครเขาทั้งนั้น ขอให้การซื้อได้มองเห็นถึงกำไรเท่านั้นละเป็นเอาหมด ไม่เว้นไม่เลือกว่าวัวควายจะเป็นแม่ลูกอ่อนหรือยังไง พอซื้อแล้วก็เอาแม่ไปขายส่งค่าที่โรงเชือด ส่วนลูกก็เลี้ยงเอาไว้ให้โตซะก่อนแล้วค่อยเอาไปขายทีหลัง แม้แต่วัวควายท้องแก่ที่กำลังใกล้จะคลอดลูกแล้วก็ยังถูกนำไปขายไม่เคยเว้น ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษเลย แม่ของนางจำปา ก็คือแม่ยายนายคำปันมีบ้านที่รั้วติดกันกับบ้านของนางจำปาลูกสาวนั่นแหละ โดยที่แกอยู่กับลูกสาวคนเล็ก เดิมทีก็เป็นคนที่ค่อนข้างปากร้ายใจบาปอยู่เหมือนกัน แต่พอแก่เข้าก็สำนึกตัวได้ แม่ของนางจำปารู้ถึงการกระทำของลูกเขยและลูกสาวทุกอย่าง ด้วยความหวังดีมีใจรักเป็นห่วงว่าบาปกรรมจะติดตามลูกมากเกินไป แกก็พูดตักเตือนให้สติคนทั้งสอง ลูกเอ้ย วันพระวันเจ้าก็เว้นเถอะบ้างเถอะนะ วัวควายตัวไหนแม่ลูกอ่อนก็อย่าไปซื้อมามันเป็นการพรากลูกพรากเต้านะมันเป็นบาป แต่แทนที่นายคำปันกับนางจำปาลูกเขยลูกสาวจะรับฟัง หรือว่าทำตามคำตักเตือนขอร้องของแม่ กลับโกรธแค้นผู้เป็นแม่เป็นฟืนเป็นไฟ นายคำปันนะถึงกับชี้หน้าด่าแม่ยายหยาบหยาบคายคาย นะ นางจำปาลูกสาวแทนที่จะห้ามปรามสามีที่บังอาจชี้หน้าด่าแม่บังเกิดเกล้าตัวเอง กลับไปช่วยนายคำปันด่าแม่ตัวเองอีกคนหนึ่งแถมขึ้นมึงขึ้นกูกับแม่ตัวเองอีกด้วยทั้งยังลำเลิกบุญคุณที่ให้ของกินต่างๆนานาหาว่าแม่อิจฉากลัวตัวเองจะได้ดีเกินหน้าลูกสาวคนเล็ก ครั้นพอมีคนมาพูดห้ามว่าอย่าด่าพ่อด่าแม่ตัวเองมันไม่ดีนะ จะทำมาหากินไม่ขึ้น แต่นางจำปากลับเถียงว่าไม่จริง แกเห็นไหมฉันยิ่งด่าพ่อด่าแม่ฉันก็ยิ่งร่ำรวยขึ้นทุกวัน คนที่เข้ามาห้ามปรามก็เลยต้องถอยทัพกลับคืนเพราะดีไม่ดีจะโดนลูกหลงเอาอีก ส่วนผู้เป็นแม่เมื่อพบปัญหาเช่นนี้เขาก็ได้แต่นั่งร้องไห้น้อยใจเสียใจในการกระทำของลูกของตน หลังจากเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันวันนั้นแล้วนายคำปันก็ออกหาซื้อวัวควายตามปกติ วันหนึ่งนายคำปันเอารถไปขึ้นวัวที่ในหมู่บ้านที่ซื้อไว้ เพื่อจะเอาไปขาย เมื่อเอาวัวขึ้นรถเสร็จพอออกรถก็พอดีวัวตัวหนึ่งเหยียบพื้นกระดานกระบะรถที่ทำด้วยไม้แล้วก็ใช้มาหลายปีแล้ว พื้นไม้มันผุเพราะว่าหมักหมมทั้งขี้ทั้งเยี่ยวของวัวควาย เท้าของวัวเคราะห์ร้ายตัวนั้นก็เหยียบกระดานทะลุลงไปเหยียบตรงล้อหลังรถเข้าพอดี นายคำปันก็ใช้ไม้งัดเท้าวัวให้ขึ้นจากล้อแต่ไม่ยอมขึ้นเพราะมันแน่นมาก เมื่อไม่ขึ้นนายคำปันก็เอามีดมุดเข้าไปใต้ท้องรถ ตัดข้อเท้าวัวตัวนั้นจนขาดเลือดไหลออกมาจนน่ากลัวดูเป็นที่น่าเวทนายิ่งนักโดยไม่คำนึงถึงความเจ็บปวดที่แสนจะทรมานของวัวตัวนั้นเลย เหตุการณ์วันนั้นผ่านไปได้สักอาทิตย์กว่าๆนายคำปันก็พบอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเองจนได้ คือในคำปันนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนซึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วพอสมควร ด้วยความเมาเท้าข้างซ้ายของนายคำปันก็ ยัดเข้าไปในวงล้อมอเตอร์ไซค์ ยังผลให้นิ้วก้อยกับนิ้วนางนี่ขาด ทันทีสองนิ้ว นายคำปันได้รับความเจ็บปวดแค่ไหนนะคงไม่ต้องอธิบายเราย่อมรู้ดีแก่ใจ นายคำปันนอนทนทุกข์ทรมานอยู่กับบ้านหลายวันโดยไปไหนไม่ได้ เจ้าของวัวที่ซื้อวางเงินมัดจำไว้แล้วก็มาเร่งเร้าให้ไปจับวัวเพราะขี้เกียจเลี้ยงหลายวันอีกทั้งต้องการใช้เงินด้วย นายคำปันก็เลยให้ลูกน้องคนสนิทไปจับวัวที่ซื้อไว้ไปขายแทน ด้วยความที่นายคำปันไม่เคยบริสุทธิ์ใจกับใครจึงบอกให้นางจำปาติดตามคุมลูกน้องไปด้วย วิธีการที่เอาวัวขึ้นรถก็คือถอยเอาท้ายรถเทียบกับเนินดินสูง หรือว่าเทียบกับจอมปลวกแล้วก็ใช้เชือกสวมหัวคล้องคอ แล้วก็รั้งขึ้นรถ ถ้าวัวตัวไหนควายตัวไหนดื้อรั้นไม่ยอมขึ้นรถก็จะใช้ไม้ตีจนทนไม่ไหวมันก็จะยอมขึ้นไปบนรถเอง บางทีมีวัวควายที่ทนไม้ทนมือได้มันก็ยืนกรานไม่ยอมขึ้นรถก็มี ขนาดถูกตีจนหลังแตกเลือดไหลก็ยังไม่ยอมขึ้นอ่าวัวประเภทนี้เขาเรียกวัวตับเดียวใจดำมาก แต่ทั้งที่นายกำปันและพวกมีวิธีอื่นๆอีกที่จะทำให้วัวยอมขึ้นรถจนได้ คือบางทีก็ใช้ไฟจุดกระดาษเผาบนหลังบ้าง ใช้ไม้กระแทกที่โคนเล็บบ้างโอ้ดูแล้วช่างโหดร้ายสิ้นดี ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่วัวควายทุกตัวมักจะทนไม่ได้ก็คือใช้มือหักที่หาง ซึ่งวิธีนี้เข้าใจว่าคงจะเจ็บปวดมากเลยทีเดียวอ่า และวันนี้ก็เช่นเดียวกันมีวัวตัวหนึ่งที่ไม่ยอมขึ้นรถ แม้จะโดนเผาไฟบนหลังหรือว่าใช้ไม้กระแทกที่เล็บแล้วก็ตาม ยังเหลืออีกวิธีเดียวก็คือต้องหักหางของมัน และวันนี้ผู้ที่สวมวิญญาณโหดแทนนายคำปันก็คือนางจำปานั่นเอง แต่ด้วยความไม่ชำนาญไม่คล่องแคล่วหรือว่าเคราะห์กรรมไม่รู้ พอนางจำปาเอามือไปจับหางวัวหักเสียงดังเปาะเท่านั้น วัวมันก็ตกใจแล้วก็เจ็บมากก็ใช้เท้าหลังแตะดีดเข้าที่ปากครึ่งจมูกครึ่งของนางจำปาพอดี ยังผลให้ฟันนางจำปาหักสามซี่ทันทีปากฉีกต้องให้หมอเย็บถึงเจ็ดเข็มทำให้นางจำปาพูดด่าใครไม่ได้อยู่หลายวันทีเดียว พอแผลที่ปากหายนางจำปาก็ไปใส่ฟันหน้าใหม่ แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือปากของนางจำปาในบิดเบี้ยวไม่ดีเหมือนเดิม ถึงแม้จะไม่มากมายแต่ก็ดูน่าเกลียดพอสมควรพี่น้องชาวบ้านต่างก็ซุบซิบนินทากันว่าเพราะผลของบาปกรรมที่ด่าแม่บังเกิดเกล้าของตัวเอง ผลกรรมถึงได้สนองทันตาเห็น ช่างเห็นผลกรรมได้รวดเร็วอะไรอย่างนี้ นางจำปาก็ได้รับผลกรรมจากการด่าแม่ในคำปันที่ตัดขาวัวก็ถูกล้อมอเตอร์ไซค์ตัดนิ้วขาดสองนิ้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่า บุตรและธิดาที่ประทุษร้ายบิดามารดานั้นไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจจะเป็นบาปมหันต์ยิ่งนัก และไม่มีวันที่จะถ่ายถอนบาปนั้นได้อีกด้วย พระคุณของบิดามารดานั้นยิ่งใหญ่นักไม่มีสิ่งใดจะมาเปรียบเทียบได้เลยไม่ว่าจะทดแทนได้ด้วยวิธีไหนก็ไม่มีวันหมดทั้งสิ้นแม้แต่จะเอาบิดามารดาขึ้นนั่งบนบ่าไหล่ให้ท่านนั่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็ยังไม่สามารถจะทดแทนพระคุณของท่านได้เลย อย่างเช่นนางจำปาเนี่ยท่านคงจะเห็นแล้วว่าเพียงแต่ใช้วาจาลมปากด่าแม่ตัวเองเท่านั้นไม่ได้ถึงกับทุบตีทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดยังได้รับผลกรรมทันตาเห็นถึงเพียงนี้แล้วก็อาจจะได้รับมากไปกว่านี้ในวันข้างหน้าก็ได้ครับใครจะไปรู้